ร้องตามเต้นตามได้นะครับเพราะถ้าเต้นก็สามารถเต้นตามกันได้ทุกคนนะครับกับเพลงนี้นะฮะอยากโดนเป็นเจ้าของฮะ ดีมาก ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม รักเมื่อนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลยอยากจะขอเธอคนดีๆแค่สักคนบนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีที่เธอเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน ยิ้มเขาก็ไม่มองชักเขาก็ไม่คุยทำหัวใจฉันหายไปหลายที ต้องเหงาไปถึงเมื่อไรฟ้าถึงจะเป็นใจหาเวลาเอาใจใส่ฉันที อยากจะขอเธอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีที่เธอเป็นใครกันดีเธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราจะใช้กันสองคน อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่รักกันที่คนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่าหัวใจต้องใจกับใครเก็บไไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีก็จะเป็นใครกันดีเจอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันไม่เพียงแค่คำเดียวโอ้ ที่เราเข้าใจกันสองคน ฮะก็นะครับผ่านไปแล้วทั้งหมด5เพลงนะฮะอุตายมีสิ่งมีชีวิตมานะครับ เราต้อง ขอบพระคุณมากจริงครับ ขอบคุณนะครับ อากาศมันร้อนอะเนาะครับช่วงนี้ อะไรนะฮะ ร้อนเหรอฮะ เย็นไหมเอ่ย เย็นไหมฮะ มีมาคลายร้อนลิสักใบสองใบไหมฮะ ฮะคุณแม่มีไหมคุณแม่ คุณแม่ไม่มีนะ ไม่เป็นไรนะคุณแม่เนาะ จริงๆนะครับเฮ้ยฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ นะฮะ ผ่านแล้ว5เพลง เต็มไหลไปหมดนะครับคุณแมลงทั้งหลายนะฮะผ่านทั้งหมด5เพลงนะครับก็ สนุกเนาะ สนุกไหมอ่ะ มีความสุขอยู่ใช่ไหมอ่ะ นะก็เห็นเต็งมีความสุขก็ดีใจฮะ เขาก็มาจากขอนแก่นเพื่อที่จะมาสร้างความสุขกับเต็งโดยเฉพาะเลย นะฮะ มาจากกรุงเทพมาหาเต็งใช่ป่ะ เขาก็มาหาเต็งเหมือนกันเต็งก็มาหาเขาสรุปว่าเต็งก็มาหาเต็งนะฮะ ไม่รู้เรื่องนะฮะ นะครับก็ ผ่านเพลงสนุกไปแล้วนะครับ2เพลงติดกันนะครับอีกเพลงหนึ่งนะฮะก็อยากให้ทุกคนสนุกต่อโยกตามมันต่อ